การพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นนะคะจากทางกรรมาธิการการศึกษาการถ่ายโอนธุรกิจกองทัพสภาผู้แทนราษฎรในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลกับตัวแทนของทางกองทัพอากาศเขาตั้งวงแลกเปลี่ยนกันบอกว่าถ้ามีการเปลี่ยนสนามกอล์ฟธูปะเตมีย์ไปเป็นสวนสาธารณะจะเป็นไปได้หรือไม่เพื่อประโยชน์ต่อประชาชนส่วนใหญ่นะคะซึ่งก็มีความคิดความเห็นจากทางแคดดี้ที่ทำงานในสนามกอล์ฟก็มาร่วมด้วยแล้วก็ยังแลกเปลี่ยนความเห็นที่กรรมาธิการนั้นจะรวบรวมเสนอต่อรัฐบาลพิจารณาด้วยนะคะเราจะไปติดตามจากคุณยานีไหว้ครูรายงานสดมาจากสนามกอล์ฟธูปะเตมีย์ค่ะคุณยานีคะเชิญค่ะ
ค่ะโดยกรรมาธิการเห็นว่าธุรกิจสนามกอล์ฟนะคะไม่ใช่ภารกิจหลักของกองทัพค่ะขณะที่เสนาธิการกองทัพอากาศก็ระบุนะคะว่าแม้ไม่ใช่ภารกิจหลักแต่ก็ถือสามารถทำได้โดยชอบธรรมค่ะ การใช้ประโยชน์สนามกอล์ฟธูปะเตมีย์หากมีการเปลี่ยนเป็นสวนสาธารณะเป็นหัวข้อที่กรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการถ่ายโอนธุรกิจกองทัพของสภาผู้แทนราษฎรที่มาเฉพาะสัดส่วนของพรรคก้าวไกลจัดเวทีแลกเปลี่ยนความเห็นกับกองทัพและประชาชนค่ะ โดยนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็กางแผนเสนอให้สนามกอล์ฟเป็นสวนสาธารณะพื้นที่สีเขียวเมืองน่าอยู่โดยยกเหตุผลว่าจะมีประชาชนปีละ แปดแสน คนมาใช้ประโยชน์และชี้ค่ะว่าหนึ่งธุรกิจสนามกอล์ฟนั้นไม่สอดคล้องกับภารกิจของกองทัพสองเห็นว่าพนักงานและแคดดี้ที่ได้รับผลกระทบก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนไปเป็นผู้ประกอบการในพื้นที่สวนสาธารณะได้เพื่อไม่ให้ตกงานสามต้องการให้เปิดพื้นที่หกร้อยยี่สิบห้าไร่เป็นสวนสาธารณะควบคู่กับการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบทั้งเรื่องของการกองทุนนักกีฬาแคดดี้สวัสดิการประกันชีวิตก่อนที่จะทิ้งท้ายค่ะว่าวัตถุประสงค์หลักของกองทัพคือต้องปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยและเป็นกองทัพที่ทันสมัยค่ะขณะที่เจ้ากรมกิจการกองทัพอากาศก็เห็นว่ามีพื้นที่อื่นที่สามารถทำสวนสาธารณะขนาดเล็กได้และหลังจากนี้ต้องไปศึกษาในมิติอื่นเพิ่มเติมยังไม่สามารถให้คำตอบได้ค่ะและเห็นต่างเรื่องของการนำพื้นที่ไปทำสวนสาธารณะว่ากองทัพอากาศจะต้องการพื้นที่สำหรับปฏิบัติการด้านความมั่นคงในยามศึกสงครามที่ต้องมีพื้นที่ฉุกเฉินทางการทหารส่วนพลอากาศเอกเสกสรรคันธาก็ยอมรับค่ะว่าสนามกอล์ฟไม่ใช่ธุรกิจหลักแต่เป็นสิ่งที่ทำได้โดยชอบธรรมซึ่งความเห็นฝั่งกองทัพก็ได้รับเสียงปรบมือดังสนั่นจากแคดดี้ด้วยค่ะ
ก็ก็อยากจะเรียนท่านกรรมาธิการ วิสามัญทุกท่านให้ให้เข้าใจหลักการตรงนี้ของคำว่าสวัสดิการนะครับเป็นเป็นสิ่งที่เราทำโดยโดยโดยชอบธรรมครับเรียนว่าอย่างนั้นแล้วกันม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 ันไม่ใช่เรื่องของความประเดี๋ยวประดาวมันเรื่องของคนที่ปฏิบัติหน้าที่มาทั้งตลอดชีวิตเหมือนคุณพ่อกับคุณตาผมเนี่ยนะครับจนเกษียณแล้วก็เสียชีวิตไปเนี่ยเขา deserve ที่จะให้ครอบครัวของเขาได้ได้มีความสุขตามอัตภาพได้มีหลักประกันมั่นคงในชีวิต โดย ตามอัตภาพครับมิใช่เรื่องของผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ
ตั้งตรงนี้ให้มั่นก่อนไม่ได้ตั้งใจจะมา สู้รบฆ่าฟันกับทุกท่านนะครับแต่นี่คือวิธีคิดของเราคือเราต้องการปักธงตรงนี้ไว้ว่าเราอยากจะเห็นการลดภารกิจที่ไม่จำเป็นของกองทัพเพื่อให้กองทัพมุ่งเน้นไปในการสร้างการสร้างกองทัพที่ทันสมัยพร้อมกับสถานการณ์การรบในรูปแบบที่เปลี่ยนไปแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
นะครับก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็ต้อง
สำหรับรายได้ของกองทัพปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกจากธุรกิจเจ็ดกิจการมีรายได้หักค่าใช้จ่ายอยู่ที่ห้าสิบห้าล้านบาท
พอเปลี่ยนเสร็จความมั่นคงก็ต้องสร้างเงื่อนไขขึ้นมาณดูแลก็สามารถที่จะสร้างเงื่อนไข ในสถานการณ์ใดๆได้นะที่ที่เราต้องเติมเข้าไป
โดยนำไปรวมเป็นกองทุนกองทัพอากาศ
ออกฉับพลันเลยก็
สนับสนุนด้านกีฬา และปัจจุบันก็สนับสนุนนักกีฬาของกองทัพอากาศไปแข่งขันโอลิมปิกถึง แปด คนค่ะ รวมถึงสนับสนุนทุนการศึกษาบุตรข้าราชการและทำประกันชีวิตให้กับข้าราชการ ซึ่งผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ทั้งหมดนี้ก็ราวๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน และปัจจุบันมีแคดดี้ทำงานอยู่ สี่ร้อย คน มีรายได้ตกคนละ สามหมื่น บาท หรือว่าปีละ สองร้อยล้านบาทค่ะ
ที่ส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยครับบันทึกไว้แล้วก็นำเรียนผู้บัญชา
สำหรับวงหารือแลกเปลี่ยนในวันนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปค่ะ และหลังจากนี้กรรมาธิการก็จะทำรายงานสรุปเพื่อเสนอไปยังรัฐบาลพิจารณาอีกครั้งหนึ่งค่ะ